สวัสดีค่ะ วันนี้ พาเด็กๆมาเล่นน้ำนะคะ ที่แม่น้ำใกล้บ้านค่ะ วันนี้อากาศร้อนมากเลยค่ะทุกคน สามสิบ องศานะคะ อยู่บนบ้านอากาศร้อนค่ะ พอลงมาข้างล่างตรงนี้นะคะ ใกล้แม่น้ำ ลมพัดแล้วก็เย็นสบายมากเลยค่ะ ทางที่เรา เดินมา ที่แม่น้ำนะคะ ก็จะมีทางเดินแบบนี้ค่ะ เดินสบาย ก็ ถึงแค่ตรงนี้ค่ะ พอไปอีกจุดหนึ่งเราก็ต้อง เดิน บนถนนที่เป็นดินแล้วนะคะ เราจะพาเด็กๆไปเล่นน้ำทางนั้นค่ะ เดี๋ยวคุณแม่จะพาทุกคนมาดู จุดชมวิวก่อนค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวนะคะ ต้นโกงกางก็เยอะมากเลยค่ะทุกคน มีใครได้ดูข่าวเรื่อง เอ่อ เด็กวัยรุ่นออสซี่นะคะ ที่ไปเที่ยวลาวแล้วก็ไปกินเหล้าที่นั่นแล้วก็เสียชีวิตนะคะ มีใครได้ดูข่าวนี้บ้างหรือเปล่าคะ เพราะว่าที่นี่นะคะ เป็นข่าวใหญ่มากเลยค่ะทุกคน เพราะว่าเขาอยากรู้ว่า เพราะว่าเด็กเหล้าที่เด็กเขากินเข้าไปนะคะ มันมีสารเมทานอลผสมอยู่ด้วยค่ะ คือ ที่นี่เขา งงเขาสงสัยมากว่า ทำไม คือไม่มี มาตรการในการดูแลเรื่องการผลิตหรอ คือเราก็พยายามอธิบายให้เขาฟังว่า ลาวมันก็ประเทศที่ล้าหลังใช่ไหมคะ มัน แอบทำได้ค่ะ คือเขาก็ไม่เข้าใจเพราะมันมีพิษมากๆ หอบแล้วค่ะทุกคน เดินขึ้นเขา นั่นเลยค่ะ ก็ เป็นข่าวใหญ่ที่นี่มากๆเลยค่ะ คือเขารับไม่ได้เลยค่ะว่า ทำไมถึงเอาสารที่มีพิษมาผสมเหล้าทำเหล้าให้คนกิน แต่คุณแม่ก็ ไม่รู้นะคะว่าที่ไทยเขา อ๋อนะทุกคน พูดด้วยเดินด้วย คือ เด็กผู้หญิง สองคนที่เป็นออสซี่ใช่ไหมพ่อ เด็กผู้หญิงสองคนที่เป็นออสซี่ใช่ไหม เขา เขาตาย ที่เขากินเหล้า
ใช่สิ
มัน คนที่นี่ไม่เข้าใจ คนที่นี่ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงเอายาพิษไปผสม กับเหล้าให้คนกิน แต่ว่า เราก็พยายามอธิบายให้เขาฟังว่า ประเทศลาวมัน มันล้าหลังมาก ประเทศเรามันล้าหลังมากมัน ทำอะไรโดยไม่มีคนดูแลได้ มันอันตรายมากเลย เด็กผู้หญิงแค่อายุสิบแปดสิบเก้าเองค่ะ
เพิ่งเลิกโรงเรียนใช่ไหม
น่าสงสาร ใช่เพิ่งเพิ่งเรียนจบ
อืมจบอ่ะ
เพิ่งเรียนจบม หก ไปเที่ยวกับเพื่อน เอาชีวิตไปทิ้งที่ต่างประเทศ น่าสงสารครอบครัวเขามากเลยค่ะ มาถึงแล้วค่ะทุกคน เดินลงเขานิดหน่อยก็ ถึง แม่น้ำข้างล่างแล้วนะคะ เด็กๆอยากมาเล่นตรงจุดนี้ค่ะ เพราะว่าจะได้กระโดด กระโดดเล่นน้ำ
ไม่ปลาเยอะมาก
กระโดดลงจากเอ่อ เอ่อกระโดดลงจากสะพานได้ค่ะ แล้วช่วงนี้มันน้ำขึ้นพอดีนะคะ มันก็เลยน่าจะปลอดภัยในการกระโดดจากสะพานค่ะ อุ้ยน้ำขึ้นเยอะมากจริงๆค่ะ
Yummy. ปลาใหญ่มาก
อย่ากระโดดทับหัวพ่อนะ
Uh, Dad, you might want to move.
Yeah, mate, go for it. Yeah, yeah.
Well, let me test that. Hold on.
Do a pencil dive and just get straight up the pencil.
And
แม่วันนั้นนี้แม่
and
This is
and
okay.
and
One salt.
มันจะไปหาอาหารกินในกระเป๋าเราหรือเปล่า ไม่ไม่กินหรอก อุ้ยอุ้ย ไม่เพราะว่าเอ่อมันมีแค่ชิปใช่ไหมพ่อ มันไม่มีอาหารที่มีกลิ่น ถ้ามีอาหารที่มีกลิ่นมันจะเข้าไปดูในกระเป๋าเรา
So deep.
หนักไหม
Yeah. Mm.
Yeah, she calm.
But then, Mom.
อะไรคุณไทย แล้ว
What are you doing, Dad? <laughs> Stop.
What's wrong with it?
Stop. Ah!
Look at that.
Ellie, help! No!
เป็นลูกชายผมจริงๆ
ตอนนี้เธอรู้แล้วใช่
เหมือนใช่ไหมเหมือน
ตอนนี้รู้แล้วว่าเธอเป็นลูกใคร โอเคล้างตัวไปจะได้กลับบ้านครับ สวัสดีค่ะ วันนี้ วันนี้เราจะมาทำแกงเขียวหวานนะคะ ใส่แกงเขียวหวานไก่ใส่กึ๋นแล้วก็ใส่ตีนไก่นะคะทุกคน วันก่อนอ่านคอมเมนต์ของคุณโนนาวนิวนะคะ บอกว่าชอบกินข้าวเหมือนคุณพ่อ ไม่ค่อยชอบกินเส้น คุณพ่อก็ชอบกินข้าวเหมือนกัน เวลากินกับพวกแกงพวกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ บอกว่าทำแกงเขียวหวานกินขนมจีน คุณแม่ก็เลยรู้สึกอยากกินเหมือนกันค่ะตอนนี้ เพราะว่าเราไม่ได้กินแกงเขียวหวานนานแล้วเนาะ เดี๋ยววันนี้คุณแม่ก็จะกินทำแกงเขียวหวานนะคะ แล้วก็มีขนมจีนด้วยค่ะ แต่คุณพ่อคิดว่าคุณพ่อน่าจะกินกับข้าวค่ะ เหมือนเดิม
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 อร่อยเหมือนเดิม อันนี้กึ่นเนาะ
กึ๋นค่ะ มันชื่อภาษาไทยเรียกว่ากึ๋นภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะคุณพ่อ
กึ่น อ่า giblets
Giblet
มันชื่อแปลกๆในภาษาอังกฤษด้วยมัน
มัน ใช่ แต่เวลาเรากินอ่ะ มันมีความรู้สึกแบบ มันหนึบๆกับพ่อ
อืมกินสนุกนะ
กินสนุกดีค่ะ ถ้าทำแกงเขียวหวานนะ แกงเขียวหวานไก่โดยส่วนตัวแล้วคุณแม่ ชอบแบบไก่ที่มันติดกระดูกอ่ะ มันอร่อยเนาะ
ใช่
มันมีรสชาติ มันมันอร่อยเวลาเรากินเล่นแล้วได้แทะอ่ะ ไม่ชอบแบบเนื้อไก่ที่เป็นแบบ แบบเน้นๆเนาะ โอเคค่ะ คุณพ่อถ้าอยากหั่นไก่ไหมคะ
ครับผม
โอเคเดี๋ยวจะบอกนะคะจะตัดแบบนี้ก่อนใช่ไหมคะ โอ้ยมันจะบนบนหัวทำไมพ่อ ให้มันเป็นสี่ชิ้นใช่ไหมพ่อ
โอเค
แล้วคุณก็ตัดอย่างนี้ค่ะให้เป็นชิ้นแบบนี้ ประมาณสี่ชิ้นอีกครั้งหนึ่งค่ะ โอเคค่ะหั่นไปเลยค่ะ มะเขือพวงก็มาจากหลังบ้านเราเลยนะคะกำลังติดลูกเลยค่ะตอนนี้ แต่ว่าเราจะไม่ใส่เยอะค่ะ เพราะว่าคุณพ่อกับเด็กๆน่าจะไม่ชอบค่ะ ตีนไก่คุณแม่ก็ต้มไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่า ต้มไว้พอเราเอาลงเนาะมันจะได้ กินเลยทันทีไม่ต้องรอให้มันเปื่อย
อืม
แล้วก็ไข่ก็ต้มไว้แล้วเหมือนกันค่ะ ไข่ต้มเดี๋ยวจะให้คุณพ่อแกะเปลือกไข่ค่ะ เป็นงานสำคัญมากแกะเปลือกไข่คุณพ่อ
ครับผม
<laughs> ต้องโชว์ฝีมือนะคะ คุณพ่อก็หั่นไก่เสร็จแล้วนะคะ เปิดเลยค่ะคุณพ่อ อันนี้ด้วยค่ะ แล้วก็เทลงไปเลยค่ะกะทิ เราจะเคี่ยวกะทิ
มันดูสวย มันดู fluffy หน่อย
ใส่ พริกแกงเขียวหวานลงไปนะคะ พริกแกงเขียวหวาน เป็นอาหารที่ฝรั่งชอบมากเลยนะแกงเขียวหวานน่ะขนาดคนไทยยังชอบเลย
ทุกคนรู้จักมัน
ใช่ไหม
ใช่ไหมมันรู้จัก
ทั้งโลกใช่ไหมทั้งโลกรู้จักแกงเขียวหวาน
ใช่สิ
เราจะผัดไก่ให้สุกก่อน แล้วก็อันนี้ด้วยค่ะกึ๋น
กึน กึน
โอ้ยเยอะอยู่นะเนี่ย
จะมาไหม
ไม่ไม่ค่ะเดี๋ยวจะเติมกะทิให้ กึ๋ น
Just one กึน
กึ๋นชอบไหมชอบคำว่ากึ๋นไหม
มีใครที่ประเทศไทยชื่อว่ากึนไหม
ไม่มีจะบ้าเหรอ
อืม ผมคิดว่ามีมีเพราะว่ามีกุ้งมีส้ม มี กวางใช่ไหมมีผมคิดว่าน่าจะมีกุ้ง
กึ๋นมันก็แปลกเกิน
มี ลูกกบไหม กบ
กึ๋น
มีกบ
กึ๋นมันก็แปลกเกินคุณพ่อจะบ้าเหรอ
อืม น่าผมไม่รู้จริงๆไม่ค่อย
มันก็ มันก็แปลกเกินไปเธอ
แบงค์
แบงก์อะมี
เป็นธนาคารเหรอ
มันอันนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกนะพ่ออันนี้ ตลกมากเลยค่ะทุกคนทุกคนก็คงรู้แล้วใช่ไหมว่า ชื่อภาษาไทยในบางชื่อมันจะเป็นแปลกๆสำหรับภาษาอังกฤษใช่ไหมแต่ว่าถ้าคุณมาที่ออสเตรเลียนะคะถ้าคุณชื่อพงนะคะ P O N G ที่นี่เขาจะไม่อ่านว่าพงนะคะเขาจะอ่านว่าพอง พองแปลว่าแปลว่าอะไรพ่อ
เหม็น
เหม็นค่ะทุกคน
เหม็น ใช่มันตอนเราเด็กใช่ไหมมันอ๋อมันพองมันพอง
ใช่ มันพองใช่
มันเหม็น
มันเป็นสแลงของที่นี่นะคะ
ใช่สิแค่ตอนเด็กอะ
เหม็นจะจะกระแรพอง
ตอนโตไม่ค่อยใช่ใช่แต่
แล้วเขาจะมีกลิ่น เอ่อเขาจะมีไอ้ยี่ห้อที่ทาจักแร้ไม่ให้จักแร้เหม็นนะคะชื่อชื่อโนพองค่ะทุกคนไม่เหม็นแต่ถ้าใครชื่อพงนะคะถ้ามาออสเตรเลียนะอย่าบอกว่าชื่อพงนะคะให้บอกชื่ออย่างอื่นค่ะเพราะว่าฝรั่งเขาจะไม่ไม่พูดว่าพงเหมือนเราใช่ไหมคะ
อืม
เขาจะพูดว่าพองพองเสร็จก็จะแปลว่าเหม็นค่ะทุกคน
อืม อืม
เดี๋ยวฉันจะเติมกะทินิดหนึ่งพอให้มันจะได้สวย
โอเค
โอเคทิ้งไว้ก่อนพ่อเดี๋ยวเราจะหั่นผักก่อนค่ะ
โอเค
มีผักให้เธอค่ะวันนี้เราไม่มีมะเขือนะคะเราก็จะใช้ซูกินี่แทนค่ะ <laughs> เอ้าเธอตีฉันเหรอเดี๋ยวฉันล้างเขียงก่อน เดี๋ยวไปล้างเขียงก่อนเดี๋ยวกลับมา
โอเค ต้องทำอะไรกับนี้
ต้องหั่นไง พ่อเธอหั่นผักเสร็จหรือยังคะเนี่ย
เสร็จแล้วครับ
โอเค
เอาไหม
ค่ะ หั่นเสร็จหรือยังคะ
อ่าเสร็จแล้ว อะไร นี่ไงเสร็จแล้ว เสร็จแล้วครับ อ่า
จะบ้าเหรอ
นี่ไง เอา
ฉันให้เธอหั่นผัก
เป็น
ฉันให้เธอหั่นผักไม่ได้ให้เธอมาทำอะไรแบบนั้น
โอเคอยากช่วย
เอาวางลงสิคะ
มันต้องมันมันต้องกลัว ตกใจผมคิดว่าเป็นของตัวเอง
ทุเรศมากเธอ
จริงๆ
เธอทุเรศมากพอ
โชคดีลูกไม่ดูเธอทำอาหาร
โอเคเราจะเธอหั่นไหมหรือว่าจะให้ฉันทำ
มันทำทำได้
โอเคหั่นแบบนี้ค่ะ
เดี๋ยว
ครึ่งหนึ่งก่อน
โอเค
ครึ่งหนึ่งก่อนแล้วก็แบบนี้เห็นไหมคะโอเคเดี๋ยวจะเติมกะทิเพิ่มตรงนี้ แล้วก็
ยังรู้สึกสงสารมัน
<laughs> เราก็จะใส่อันนี้นะคะ เราก็จะใส่ไอ้มะเขือพวงลงไปค่ะทุกคน แล้วก็ ใส่คนอร์ ใส่น้ำตาลค่ะ น้ำตาลสองช้อนโต๊ะค่ะ อ่า เอาเกลือให้หน่อยค่ะคุณพ่อ ค่ะ ปกติแล้วเดี๋ยวใส่เกลือนิดหนึ่งก่อน ปกติแล้วคุณแม่ชอบใส่น้ำปลามากกว่าเกลือนะคะสำหรับแกง ใส่ไปนิดหนึ่งก่อน ใส่มานิดๆเลยค่ะคุณพ่อ ถ้าเสร็จแล้ว
ผมคิดว่านี่มันพอ
ไม่พอค่ะ ใส่ผักเยอะๆ ต้องกินผักค่ะ หั่นผักสนุกไหมพ่อ
อืมซึ่งรู้สึกสงสารมันนิดหน่อย ทั้งหมดไหม
ค่ะ มันดูดีพ่อมันหอมด้วยค่ะ
อะไรเข้ามา
แกงเขียวหวานค่ะ
อ่าอ่า
เธอด้วย
ขอบคุณ ลองชิมได้ไหม
ชิมได้ค่ะ
อืม
เราต้องรอให้ อันนี้มันสุกก่อนค่ะ ให้ซุกินี่สุกแล้วเราก็จะ กินได้ค่ะถ้าอยากถ้าอยากชิมน้ำมันนิดหนึ่งว่ามันขาดรสชาติอะไรจะได้เติม
อร่อยจริงๆ
ใช่ไหม
อืม
กลืนอร่อยไหม
อืม
กลืนมันอร่อยไหมกลืน
อร่อยมาก
มีช้อนเล็กๆอ่ะ
มันเหนียวนิดหน่อยแต่มันดีมากผมชอบแบบนั้น ชอบมาก
อืมอร่อยจริงด้วยค่ะทุกคน
อืม Gibbets.
กลืน
Good.
ตีนไก่ลงไปนะคะ ของโปรดคุณพ่อค่ะ
โอ้โห
แล้วเราก็จะปิดฝาเอาไว้แป๊บหนึ่ง เฮ้ยคุณพ่อที่ยังไม่แกะไข่เลย งานเธอยังไม่เสร็จนะคะคุณ
ทำยังไง
แกะไข่ค่ะ
อ่ะ
ปอกเปลือกไข่ ปอกเปลือกไข่อร่อยไหมคะกึ๋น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 
อร่อยมาก จริงๆอร่อยมากครับ
กินอีกไหมคะ
ครับ
เอากึ๋นใช่ไหมหรือเอา
เกินเกินเกิน give me
กิน ไม่
give me
กินไม่กึ๋น
give me
เปล่า
อร่อย
โอ้กินได้
อร่อยมาก
กินไป ได้สองวันเลยนะเนี่ยพ่อ โอ้มันดูดีค่ะทุกคน ว้าว ตีนไก่ยั่วๆค่ะ <laughs> ตีนไก่ยั่ว
อืมอืมอืม
ๆ โอเค เดี๋ยวเราจะ ใส่ ใบมะกรูดลงไปนะคะ ยั่วค่ะ นี่ค่ะแกงเขียวหวานของเรานะคะ อาหารเย็นของเราก็เสร็จแล้วนะคะ แกงเขียวหวานค่ะ มีไข่ต้มด้วยค่ะ มีผักนิดหน่อยแค่นี้ค่ะ ก็มีข้าวด้วย ข้าวอยู่นี่ค่ะ ข้าวค่ะ พี่จะเอาข้าวหรือจะเอาขนมจีนคะ
ข้าวกับ